ครับแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านอารมณ์ดีมากครับ แล้วก็ ดูการตอบคำถามนักข่าวเนี่ยฟ้องประชาชนด้วยนะ ว่าที่บอกขัดแย้งขัดแย้งกันเนี่ยนะครับนักข่าวเขาว่าผมไม่ได้ไปขัดแย้งกับใครฟ้องประชาชนด้วย แล้วอารมณ์ดี ใครฟังพลเอกประวิตรพูดวันนี้ก็เรียกว่าทั้งหัวเราะและอมยิ้มไปด้วย ก็ชัดเจนครับว่า พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ นะครับก็พรรคเดียวกัน นะฮะพรรคเดียวกันอย่างที่ท่านว่านะครับก็ดูดกันไปดูดกันมาไม่เครียด ไม่เซ็งไม่เครียดไม่ขัดแย้งกับพลเอกประยุทธ์ กับนักข่าวก็ไม่ขัดแย้งไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้น นะครับวันนี้นักข่าวถามไม่มีคำว่าไม่รู้นะท่านตอบทุกเรื่อง นะครับแล้วก็อารมณ์ก็ครื้นเครง นะครับใครที่ได้ยินได้ฟัง คนที่ยืนข้างๆพลเอก ประวิตรก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เจ้าภาพจัดงานที่ลุงป้อมไปเปิดงานในวันนี้นะครับวันนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าตกลงคุณชัยวุฒิ ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า นะครับลุงป้อมก็บอกว่าก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันนี่ไง <laughs> นะครับ ก็ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับก็เหลือแต่ที่พลเอกประยุทธ์นะครับวันพรุ่งนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านจะได้ แถลงข่าวหรือตอบคำถามต่อสื่อมวลชนเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็มีความชัดเจนในทิศทางของทางการเมือง